ครับตัดรอบนี้ขนไปกี่เที่ยวแล้วครับ
เที่ยวนี้เที่ยวที่สามครับ คือรถเรามันไม่ไม่มีรถคอกเราเราใช้เป็นรถปิกอัพ
ตัดรอบนี้นะ
พอรถ ครับเป็น
นี่คือวันที่สองใช่ไหม
ครับวันที่สอง
นี่คือเที่ยวที่สาม
ครับ เที่ยวที่สาม
ยังไม่หมด
ยังไม่หมดครับยังเหลืออีกประมาณสองเที่ยว
โอ้โห
เหลือประมาณสองเที่ยวครับ
ครับถ้าเปรียบเทียบกับก่อนใช้สมแดงกับหลังใช้เนี่ยมันได้ขึ้นมากี่เท่า
ก็ขึ้นได้มาอีกประมาณสองเท่าครับ เพราะทุกทีเราจะได้แค่เที่ยวหนึ่งเที่ยวกว่าๆแต่อันนี้มา
ห้า
รู้สึกว่าจะได้ห้าเที่ยว
ห้าเที่ยว
ครับ ก็ครึ่งหนึ่งนะ
โอ้สองสองเท่าแหละ
ตกเที่ยวเท่าไหร่คะเนี่ย
ครับ
สองเท่า อืมสองเท่าเลย
ก็ได้เพิ่มขึ้นครับ
นี่ตกเที่ยวเท่าไหร่คะเนี่ย
หลังจากใช้มาแล้ว ตรงนี้ก็อยู่ที่ประมาณ เที่ยวนี้ก็ประมาณตันกว่าๆก็คือน่าจะอยู่ที่ประมาณแปดพันกว่าบาท
โอ
อืม
้
ได้แปดพันกว่าบาทครับ
พอจะเป็นแล้วเพราะว่ามันแดดร้อนตอนสองหน้าก็ดี
อืม
แม่
อืม
เอ๊ะให้ผมถ่ายใช่ไหม
ใช่
ก็ใช้สมแดงสามตัวใช่ไหม
ใช่ครับใช้สามตัวนี้ฉีดตั้งแต่ของเดือนเดือนธันวาปีหกเจ็ดครับ
อืม เอาเยี่ยมเลย
เพราะช่วงช่วงนั้นช่วงป่ามันขาดคออยู่ พอเรามาฉีดแล้วคราวนี้ผลผลิตมันก็เพิ่มขึ้น มันมันมาออกทลายออกลูก
อืมตั้งตั้งแต่เก็บมานี่กี่เที่ยวแล้วทั้งหมดเนี่ยที่ที่เก็บผลไปขายนะ
ขึ้นเยอะ ที่เก็บมาช่วงช่วงยังไม่ได้ฉีดนะก็อยู่จะประมาณตันกว่าๆสองตัน แต่ตั้งแต่พอฉีดมาเนี่ยตอนนี้อยู่ที่ห้าหกเที่ยวแล้วครับ
เอาเที่ยวแล้ว
ครับพอเพิ่งจะตัด
โอ้โหเที่ยวนึงก็เจ็ดแปดพันเนาะ
ครับใช่
โอ้โหรวยเลย
ช่วงนี้ก็ราคาลงไปอีกหน่อย
อืมเยี่ยมเยี่ยมเลยเนาะ
โอ้หลายเท่าหลายเท่า
ช่วง
อืม
ช่วงเดือนก่อนก็อยู่ที่แปดบาทกว่าๆแปดบาทห้าสิบตอนนี้เหลืออยู่หกบาทสี่สิบครับก็
มันอ้าม
ก่อนใช้สมแดงได้ทั้งหมดประมาณตันกว่าๆ
ราคามันก็ลง ครับ
หลังจากใช้มาไม่ต่ำกว่าห้าตัน
ใช่ครับ
สุดยอดไหมสมแดง
สุดยอดครับ
ให้กี่เปอร์เซ็นต์
ร้อยเปอร์เซ็นต์เนี่ยให้เกินร้อยครับ
โอ้โห สุดยอด สมแดง
รู้จัก
รู้จักไม่รู้จน
ไม่รู้จน
ใครรู้จักเรา
ไม่รู้จักเราคนนั้นโชคดี
คนนั้นโชคดี
นะครับ เดี๋ยวผมก็ขอตัวเอาไปลงที่ลานก่อนนะครับ เดี๋ยวต้องกลับมาเอาอีกเดี๋ยวมันไม่ทันมันจะมืดก่อนนะครับ ก็เหลืออีกประมาณสองเที่ยวนะครับ ผมขอตัวก่อนนะครับ
ขอให้น้ำหนักเยอะนะคร
คร
สวัสดีค่ะ
ั
ั
บ
บ
ขอปังๆนะคร
ขอบัคุณนะ
บ
บ๊ายบา
ครับผู้ใหญ่
ยปังปังค่ะปัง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 
ปังปัง ปังปังค่ะผู้ใหญ่
เอาเยอะๆนะ
ไปไปขายปาล์ม